สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือพารู้พารวยวันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 ครับพบกับผมอีกบรรพตธนาเพิ่มสุขและทีมงานเช่นเคยนะครับก็เป็นรายการที่อยากจะเอาเรื่องราวดีๆที่มีสาระความรู้และโอกาสในการต่อยอดในการทำธุรกิจนั้นมาฝากคุณผู้ชมโดยจะเล่าให้ฟังแบบชิวๆสบายๆกันนะครับไงเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage ด้วยนะครับพารู้พารวยครับสำหรับในช่วงแรกนี้พาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเจ้าของธุรกิจที่ขายรถบิ๊กไบค์แต่ว่าท่านนี้เขามองเห็นโอกาสแล้วก็ต่อยอดไปทำธุรกิจเยอะแยะมากมายที่เป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจบิ๊กไบค์ครับธุรกิจที่ว่านั้นจะเป็นอะไรบ้างติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่หรือบิ๊กไบค์กำลังเป็นที่นิยมสำหรับนักเดินทางที่ชื่นชอบการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ทั้งไปแบบเดี่ยว เป็นคู่ หรือไปเป็นหมู่คณะ ซึ่งถ้าพูดถึงรถบิ๊กไบค์แล้วนะครับก็คือรถที่มีขนาดกระบอกสูบหรือความจุตั้งแต่ 250 ซีซีขึ้นไปจนถึง 2,400 ซีซี และด้านเครื่องยนต์นั้นก็จะแตกต่างกันออกไปในรถของแต่ละค่ายผู้ผลิตครับ แน่นอนว่ายิ่งตัวเลขรถ ซีซีที่สูงขึ้น ความเร็วก็จะสูงขึ้นตามไป ซึ่งสิ่งที่มักจะตามมาก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ อย่างรถที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับที่ส่งเข้ามาให้กับทางร้าน A-Speed ได้ทำการซ่อมแซม ส่วนใหญ่ก็มาจากอุบัติเหตุบนท้องถนนทำให้รถเหล่านี้เกิดความเสียหาย ซึ่งคุณสุกิจหรือคุณ A บอกครับว่า ในแต่ละเดือนจะมีลูกค้าที่นำรถที่ได้รับความเสียหาย จากการเกิดอุบัติเหตุมาซ่อมกับทางร้านอยู่บ่อยครั้ง คุณ A จึงได้คิดต่อยอดจากธุรกิจการขายรถเพียงอย่างเดียว มาสู่การเปิดคอร์สสอนขับขี่รถ เพื่อให้ลูกค้าได้ขับขี่อย่างปลอดภัย และเป็นการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดบนท้องถนนอีกหนึ่งทาง
ก็สืบเนื่องมาจาก ส่วนตัวของทางร้านก่อนครับ A-Speed Motor Service นะครับให้บริการเรื่องของการ maintenance นะครับแล้วก็เรื่องของการซ่อมเคลมอุบัติเหตุซึ่งเนี่ยความถี่ช่วงนี้ครับช่วงเขาเรียกปลายฝนต้นหนาวก็มีการออกทริปกันเยอะ ซึ่งช่วงนี้รถอุบัติเหตุเนี่ยเข้ามาทำเคลมกับเราเยอะมาก เราก็เลย มองถึงความสำคัญเรื่องของการให้บริการว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยลดอุบัติเหตุ เราก็เลยเปิดโรงเรียนสอนขึ้นมานะครับชื่อ A-Speed Riding Course นะครับหลักสูตรหลักๆ เราก็จะมีอยู่ 3 หลักสูตรครับก็จะเป็นเรื่องของ Basic นะครับเรื่อง Basic นะครับแล้วก็เรื่องของ Skill Riding นะครับแล้วก็ Advanced นะครับซึ่ง แต่ละหลักสูตรเนี่ยก็จะมีการเรียนการสอนเนี่ยหลักสูตรละ1วันนะครับทางเราเนี่ยเราเน้นการสอนแบบ private เพื่ออยากให้ผู้ได้เรียนเนี่ยผู้เรียนนะครับเอาไปใช้จริงๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยก็คือประมาณ5ท่านขึ้นไปประมาณไม่เกิน5ท่านนะครับ
ทักษะในการขับขี่ที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่ biker หรือผู้ขับขี่นั้นต้องมี เพราะการขับขี่รถบิ๊กไบค์มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งการขับขี่ในเมือง การขับขี่ทางไกลไปต่างจังหวัด และการขับขี่ในสนามแข่ง ผู้ใช้บิ๊กไบค์ควรต้องมีทักษะพื้นฐานที่ดี รู้จังหวะการขับขี่ของตัวเอง มีไหวพริบ และมีการตัดสินใจที่เฉียบขาด คุณเอมองนะครับว่าเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่านิยมของเด็กรุ่นใหม่ น้องๆวัยรุ่นก็หันมาสนใจในการขับขี่รถบิ๊กไบค์กันมากขึ้น ทำให้ปัจจุบันอายุผู้ขับขี่น้อยลงในทุกวัน บางคนอายุเพียง 20 นิดๆ ก็มีรถบิ๊กไบค์เป็นของตัวเองแล้ว แต่ก็มักจะลืมและไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ซึ่งเรื่องของความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งที่มาคู่อยู่กับอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งในยุคสมัยนี้นั่นเองครับ
จำเป็นมากครับเพราะบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเด็กที่พอโตขึ้นมาปั๊บเนี่ย พ่อแม่มีตังค์ปุ๊บก็ เหมือนกับวอนอ้อนให้พ่อแม่ซื้ออายุ20ขับรถระดับ 400-500 ซีซีผมถือว่าเขาไม่มี skill เนี่ยในการเอาแค่แบบ ประคองรถหรือว่าการทำ balance รถอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับซึ่งเมื่อเขาไม่รู้จักรถเราก็ต้องเหมือนกับเปิดคอร์สตัวนี้ให้เขารู้จักรถว่ารถหนึ่งคันเนี่ย จะต้องเรียนรู้อย่างไร ประคับประคองมันยังไงการเบรกยังไงการขับขี่บนท้องถนนเพื่อใช้ถนนร่วมกับ เขาเรียกอะไรรถที่สัญจรไปมาครับทำไงให้ลดอุบัติเหตุ ไม่เป็นภาระทางสังคมนะครับการประเมินความเสี่ยง ในแต่ละแยกในแต่ละจุดยูเทิร์นปุ๊บคุณสังเกตอย่างไรอันนี้คือต้องมาเรียนครับ
ทุกวันนี้การเปิดคอร์สสอนขับขี่รถบิ๊กไบค์ของคุณเอก็ถือว่าได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่รถบิ๊กไบค์เป็นอย่างดี เนื่องจากก็มักจะได้ยินข่าวการเกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่อยู่บ่อยครั้ง ก็เลยทำให้หลายคนใส่ใจกับความปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้นครับ
การทำธุรกิจในทุกวันนี้ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ ต้องคิดให้ครบรอบด้านแล้วก็ทำธุรกิจแบบครบวงจรนะครับ ขายรถบิ๊กไบค์เพียงแค่อย่างเดียวไม่ได้ ต้องลองต่อยอดดูนะครับว่าเอ๊ะถ้าเปิดบริการซ่อมบำรุงเนี่ยได้ไหม และที่สำคัญวันพรุ่งนี้ครับ โอกาสในการทำธุรกิจนั้นต่อยอดไปถึงขั้นเปิดโรงเรียนสอนขับรถบิ๊กไบค์เหตุผลที่สำคัญคืออยากจะลดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่จังหวัดสระบุรีครับ เอาของที่หลายคนอาจจะคิดว่าไร้ค่าไร้ราคาอย่างมูลวัวครับ มาต่อยอดเป็นผ้ามัดย้อมมูลวัว แล้วก็ต่อยอดครับจากเดิมเป็นสินค้า OTOP ธรรมดาธรรมดา ตอนนี้กลายเป็นสินค้าพรีเมียมที่ขายบนเครื่องบินด้วยครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Wisdom The Strand Essentially More
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของพารู้พารวยครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสระบุรีครับ ที่นี่น่าสนใจมากครับ จากแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขามีความเด่นอยู่แล้วในเรื่องของการเลี้ยงโคนม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าชาวบ้านในท้องถิ่นเขาคิดต่อยอดไปอีกครับ เอามูลวัวเนี่ยนะครับมาต่อยอดเป็นผ้ามัดย้อมเป็นแบบออร์แกนิก สะอาดไร้กลิ่น และตอนนี้ครับประสบความสำเร็จอย่างมาก จากเดิมเป็นเพียงแค่สินค้า OTOP ธรรมดาธรรมดานะครับ ตอนนี้เพิ่มมูลค่า แล้วก็เอาไปขายบนเครื่องบิน ปรากฏว่าหลายคนชื่นชอบอย่างมาก ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
สมุดจดบันทึกที่ใส่พาสปอร์ตหมอน Lap Table และเสื้อคลุม 2 in 1 ที่สามารถสวมใส่เป็นผ้าพันคอ หรือคลุมตามผู้ใช้ต้องการ เป็นสินค้าที่ถูกนำมาวางขายในหนังสือแคตตาล็อกบนเครื่องบิน ผลงานของคุณวรรณภากิติโสภากุล นักออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ผันตัวเองจากงานประจำ เพื่อมามุ่งมั่นพัฒนาสินค้าหัตถกรรมที่บ้านเกิดในจังหวัดสระบุรี จุดเริ่มต้นของฟาร์มเลี้ยงวัวออร์แกนิกสู่ของที่ระลึกหลากดีไซน์ จากผ้ามัดย้อมมูลวัว โดยการนำความคิดสร้างสรรค์มาผนวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างผลงานในแนวมินิมอล จากผ้าทอมือนำมาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกต่างๆ ในรูปแบบที่ทันสมัย มีจุดเด่นอยู่ที่การนำมูลวัว มาย้อมผ้าฝ้าย เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชน ตามแนวคิด มัดมอวาลู จากสินค้า OTOP ก็ถูกเลือกไปเป็นสินค้าที่ขายอยู่บนเครื่องบิน สร้างความแปลกตาให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
สำหรับโครงการ OTOP ขึ้นเครื่องนะคะเป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะก็จะคัดเลือก สินค้า OTOP ที่มีอัตลักษณ์ สะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้น แล้วก็ สามารถที่จะจัดจำหน่ายบนเครื่องได้ก็คือ 1 ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักไม่หนักจนเกินไป แล้วก็สามารถที่จะขายลูกค้าต่างชาติได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือก ส่วนใหญ่ก็คือจะมาเดินดูตามเวลาเราออกงานกับกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็จะมาดู เพราะฉะนั้นก็เวลาไปออกบูธเนี่ยก็ควรจะจัดบูธให้สวยงามเพื่อที่จะได้ เป็นการ present สินค้าให้ดูน่าสนใจขึ้นนะคะ
สำหรับผ้ามัดย้อมมูลวัวของที่นี่เป็นเหมือนธุรกิจของครอบครัวที่ต้องช่วยกัน โดยคุณวรรณภาและพี่สาวจะเป็นคนช่วยกันออกแบบเสื้อผ้าให้มีสไตล์ที่ทันสมัย ส่วนคุณพ่อก็จะทำการออกแบบลวดลายก่อนที่จะทำการมัดย้อม โดยการใช้เชือกรัดให้ผ้ามีลวดลายออกมาในรูปแบบต่างๆตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การมัดย้อมมูลวัวเพื่อให้ได้สีตามที่ต้องการ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ เริ่มจากการนำมูลวัวมาต้มด้วยอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสม จากนั้นก็ทำการกรองเอาน้ำสีที่ได้ออกมา เพื่อนำน้ำที่ได้ไปต้มกับผ้ามัดย้อมที่ผ่านการมัดมาเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็นำผ้ามาซักล้าง หากได้สีตามที่ต้องการ ก็สามารถนำไปตากและขายได้ตามปกติ แต่ถ้าหากสียังไม่เป็นที่ต้องการ ก็ต้องนำไปต้มอีกครั้งเพื่อให้สีเข้มขึ้น สินค้าของที่นี่ก็จะมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ ทั้งเสื้อกางเกง ของทั้งผู้ชายผู้หญิง และหมวกแฟชั่นอีกหลายรูปแบบที่ขายกันในราคาไม่แพง คุณวรรณภายังบอกอีกครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องผ่านการลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งในการพัฒนาสินค้าจนเป็นที่ต้องการของตลาด และมีธุรกิจเป็นของตัวเองเหมือนดังทุกวันนี้
แล้วฟาร์มโคนมมีที่มาที่ไปยังไง ก็มาจากว่าเป็นอาชีพพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็มาถึงในเรื่องของการ ให้แนวคิดเรื่องการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าการเกษตร เราก็เลยเริ่มต่อยอดว่าเอาแล้วถ้าอย่างเงี้ยเราอยากเพิ่มมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราจะเล่นจากอะไรได้บ้าง แล้วด้วยความที่ว่าพี่เรียนทางด้าน textile มาบ้าง ก็พอมีความรู้ก็เลยต่อยอดว่างั้นลองเอา waste ในฟาร์ม มาออกแบบมาทดลองอะค่ะใช้เวลาทำการทดลองอยู่ประมาณ 1 ปี ก็ได้เทคนิคในการย้อมผ้าจากมูลวัวนม แล้วก็เลือกในส่วนของฟาร์มออร์แกนิก เพราะว่า มันสามารถควบคุมในเรื่องของความสะอาดสีสัน แล้วก็ไม่มีกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้าน
ตอนนี้ต้องเรียกว่าสินค้าที่เป็นผ้ามัดย้อมมูลวัวก็มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าเพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังมีการออกแบบที่หลากหลาย มีทั้งกระเป๋าสะพาย สร้อยคอ แมส และอีกหลายรายการ ซึ่งหลังจากนี้คุณวรรณภาและพี่สาวก็จะทำการออกแบบสินค้าให้ดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป อีกทั้งมูลวัวที่เหลือจากการต้มน้ำก็จะนำไปพัฒนาเป็นสินค้าอื่นๆต่อไปในอนาคตครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากครับในการคิดต่อยอดผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นใครจะไปคิดล่ะครับว่ามูลวัวธรรมดาธรรมดาที่เรานั้นไม่ให้คุณค่าเลย สามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้เยอะแยะมากมาย เป็นกระเป๋าก็ได้เป็นผ้ามัดย้อมก็ดี หรือว่าจะเป็นหมอนที่เอาไว้รองคอของเราเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าขายดิบขายดีอย่างมากเลยนะครับผู้ชมท่านไหนที่อยากจะไปช่วยอุดหนุน ก็สามารถไปที่หน้าร้านของเขาก็ได้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับชื่อร้านของเขาคือมัดมอวาลูครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวพาผู้ชมนั้นมาติดตามหลักคิดในการสร้างทรัพย์บนดินครับเขาทำได้อย่างไรมีตัวอย่างที่น่าสนใจอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน TNB Media Global Vibrate Happiness บริษัท ผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับพาผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชสีมาที่นี่มีตัวอย่างของคอนเซปต์ที่เรียกว่าทรัพย์บนดินเขาทำและประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับเขาจะทำได้อย่างไรและคุณผู้ชมนะครับจะสามารถนำมาปฏิบัติแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับสวนของท่านได้ในมุมไหนบ้างติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ทรัพย์บนดินเป็นชื่อเรียกที่ติดปากของคุณทิตินันท์โสระเนตร เกษตรกรเจ้าของสวนกินอย่างมีสุขในอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา ที่มองว่าพืชทุกชนิดที่ปลูกเป็นทรัพย์สินเป็นเงินเป็นทองที่สามารถขายได้ โดยเธอได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ โดยการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ไว้ในพื้นที่กว่า 5 ไร่ โดยแบ่งเป็นไม้ใช้สอยคือไม้โตเร็ว เช่นสะเดา ไม้ไผ่ สำหรับใช้ในครัวเรือน ป่าไม้เศรษฐกิจ เช่น ไม้สัก ประดู่ พยุง ไม้อายุยาวที่สร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาล ป่าไม้กินได้หรือผลไม้ เช่นกล้วย มะม่วง และผักกินใบต่างๆ ซึ่งประโยชน์อย่างที่ 4 ก็คือช่วยสร้างสมดุลของระบบนิเวศ ช่วยปกป้องผิวดินให้ชุ่มชื้น ดูดซับน้ำฝนได้เป็นอย่างดี การปลูกพืชแบบนี้จึงทำให้คุณทิตินันมีรายได้ตลอดทั้งปี ในส่วนของการขายก็มีทั้งผู้มารับซื้อถึงสวน ส่งขายตลาดในชุมชน ตลาดในตัวจังหวัด และตลาดสำหรับคนรักสุขภาพอย่างเควิลเลจ สุขุมวิทกรุงเทพมหานคร ที่จะขึ้นมาขายเดือนละ2 ครั้ง
ตลาดก็โอเคนะ ตอนนี้คนรักสุขภาพเยอะ ก็มี ตลาดอย่างเราขุดเผือกเนี่ย เดี๋ยวพวกชาวบ้านก็จะมาหาซื้อเป็นตลาดในหมู่บ้านก็มีค่ะ แล้วก็มีตลาดที่ตัวจังหวัด ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าผักเราผลไม้เราเป็นของอินทรีย์ เราก็จะมีลูกค้าประจำ แล้วก็ ตลาดรายเดือนของเราก็คือที่กรุงเทพเควิลเลจเดือนละ2 ครั้ง นั่นเป็นรายได้หลักในการมีเงินเก็บบ้าง มีค่าใช้จ่ายในการทำระบบน้ำ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายหลักในชีวิตของเรา คือของพี่จะทำให้มีรายได้รายวัน รายได้รายเดือน แล้วก็รายได้รายปี แล้วก็รายได้เกษียณ คือเป็น 10 กว่าปี 20 ปี 30 ปี ก็คือพวกไม้ป่าที่เรา ปลูกไว้ รายได้รายวันก็จะเป็นพวกพืชที่เราเก็บได้ทุกวัน พวกผัก พริก มะเขือ ซึ่งเราปลูกทีนึงมันก็อยู่ได้เป็นปี แล้วก็ใช้ระบบการจัดการของธรรมชาติจัดการกันไปอย่างที่เรา ให้เห็น มันก็จะ balance พอดี ไม่รวย แต่ก็ไม่มีหนี้ค่ะ
ทรัพย์บนดินของคุณทิตินันไม่ใช่พืชธรรมดาธรรมดา เพราะเขาปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีทั้ง 5 ไร่ แต่ใช้น้ำหมักชีวภาพแทนจนได้มาตรฐาน Earth Safe ซึ่งคุณทิตินันบอกครับว่าการปลูกพืชแบบอินทรีย์ก็ดีต่อสุขภาพของทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย เราในฐานะผู้ขายก็อยากให้ลูกค้าได้กินแต่ของดีๆ ซึ่งการปลูกพืชแบบอินทรีย์นี้เองทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดคนรักสุขภาพและผู้ขายก็สามารถกำหนดราคาได้สูงกว่าราคาตลาดทั่วไป เมื่อเธอเห็นว่าการปลูกพืชแบบอินทรีย์เป็นที่ต้องการของตลาด เธอจึงชักชวนเพื่อนบ้าน ให้ปลูกพืชแบบอินทรีย์ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเกิดเป็นการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทรัพย์บนดิน ที่มีการแบ่งการปลูกพืชตามความถนัดโดยไม่ซ้ำกัน เพื่อไม่ให้ผลผลิตออกมาล้นตลาด
ที่นี่ขาย
และเป็นการกระจายรายได้ให้กับสมาชิกทุกคนครับ
ค้าส่งนะ วิสาหกิจชุมชนทรัพย์บนดินอำเภอหนองบุญมากนะคะ จังหวัดนครราชสีมา ก็ ร่วมมือกันคือทุกคนปลูก แต่เราจะบอกว่า ใครถนัดปลูกอะไรให้ปลูกนั้น เราจะไม่ให้ปลูกแบบปลูกใครปลูกมันแล้วของมันจะเหมือนกัน อย่าง คนหนึ่งถนัดปลูกพวกผักใบ ปลูกผักใบเลยค่ะ คนหนึ่งมะละกอมะละกอเลยค่ะแต่ไม่ต้องปลูกหมดเพราะทุกคนมีที่เยอะนะ เกษตรกรที่มาร่วมด้วยทุกคนมีที่เยอะเราขอแค่1ไร่หรือ1งาน ที่ทำอินทรีย์แล้วก็ส่งให้เราแล้วตัวเองก็กินด้วย ส่งให้เรา มาแรกๆเป็นการฝากขายแบ่งผลกำไร พอหลังๆมา เราใช้ระบบซื้อขาด เพราะว่าถ้าการฝากขายพอมันเสียหายเราก็สงสารเกษตรกรไง เรา พอเขาเห็นของที่ขายไม่หมดกำลังใจมันก็ ลดน้อยลง ไม่อยากทำ คือตอนนี้พี่ก็ เราพออยู่ได้แล้วเราพอมีเงินสำรองเราก็ซื้อขาดมาคือเหลือไม่เป็นไรเหลือเราก็แจกจ่ายแม่บ้านแจกจ่ายคนรู้จักแจกจ่ายข้างร้านไปไม่เป็นไรถือว่าเราทำบุญ
นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเกษตรกรไทย ที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ จนทำให้ชีวิตของพวกเขาเหล่านี้ กินอยู่กันอย่างมีความสุขโดยไม่เป็นหนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างของการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ปลูก 5 ไร่อย่างเต็มที่เลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าสามารถปลูกทั้งพืชใต้ดินนะครับ แล้วก็พืชบนดิน ก็สามารถสร้างประโยชน์สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นไปตามหลักปลูก 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้พาผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่น่าสนใจมากนะครับ เหมาะมากสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้ไอเดียในการทำธุรกิจ หรือว่าหลายคนนะครับเขาบอกว่าอยากจะสร้างบรรยากาศที่ดีนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี ที่นี่ครับ Banana Farm เขาสามารถทำเป็นร้านกาแฟ จิบกาแฟชิลๆสบายๆท่ามกลางบรรยากาศสวนกล้วย บรรยากาศดีมาก โดยเฉพาะช่วงเวลาแบบนี้อากาศเย็นสบายเลยนะครับ ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
บานาน่าฟาร์มนั้นเป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ในสวนกล้วย บนพื้นที่กว่า 13 ไร่แห่งนี้นะครับ ที่เกิดจากการต่อยอดแนวคิดจากความสำเร็จของผลิตภัณฑ์กล้วยทอดกรอบ OTOP แห่งบ้านทุ่งสมอ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี จนกลายมาเป็นบานาน่าฟาร์มและศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ โดยมีการจัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งให้เป็นการทำการเกษตรผสมผสานดำเนินรอยตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพืชหลายชนิดที่ปลูกสลับกันไป ภายในสวนกล้วยก็มีซุ้มนั่ง เป็นกระท่อมหลังเล็กท่ามกลางธรรมชาติ และอยู่ติดริมน้ำกลางร่องสวน ในบรรยากาศที่แสนสบายของบ้านสวนต่างจังหวัด ได้ซึมซับกับความสดชื่นของธรรมชาติแบบเต็มอิ่มสำหรับมุมไฮไลท์ที่ทุกคนต้องไม่พลาดก็คือสะพานลอยฟ้าบนยอดกล้วย ที่ทอดยาวเป็นทางผ่านไปยังร้านอาหาร และโซนที่นั่งต่างๆ เมื่อมองลงมาก็จะเห็นวิวสวยแบบพาโนรามาแถมมีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน สำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับรับรองต้องถูกใจอย่างแน่นอน เพราะว่ามีมุมโพสท่าสวยๆเยอะมากมายเลยทีเดียวครับ
เริ่มแรกเราปลูกกล้วยเนี่ยเราเห็นกล้วยเราสวยเราก็เลยเกิดไอเดียว่าจะทำยังไงคนมองกล้วยก็มองจากข้างล่างใช่ไหมจะมองกล้วยข้างบนบ้างยอดกล้วยอะไรเงี้ยก็เกิดทำสะพานยอดกล้วยแล้วก็ได้ทำร้านอาหารร้านอาหารนี้ก็คือว่าเราถนัดทางด้านคหกรรมใช่ไหมคะเราก็เลยทำร้านอาหารในสวนกล้วยอันนี้คือเป็นจุดเริ่มแรก นะคะแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยแต่เราจะเน้นธรรมชาตินะคะเน้นธรรมชาติเป็นหลักเราไม่ได้สิ่งปลอมปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าเราปลูกผักเราก็เป็นผักอินทรีย์นะคะแล้วก็จะมีดอกไม้ไม่ใช่ผักอย่างเดียวมีดอกไม้ด้วยนะคะสารพัดดอกไม้เลยตอนนี้ดอกพวงประดิษฐ์กำลังจะออกแล้วก็พื้นที่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่นานะลูกค้าที่มานั่งทานอาหารก็จะแบบเหมือนมีความสุขเหมือนทานอาหารในสวนบ้านตัวเองนะคะมีหลายบรรยากาศสวนกล้วยก็ได้สวนชายทุ่งนาก็ได้นั่งห้อยขาก็ได้หรือว่าจะนั่งในสวนกล้วยอย่างที่เรานั่งอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่เราขอแนะนำให้มาถ่ายรูปในบรรยากาศกลางสวนแบบนี้ได้ที่ร้านบานาน่าฟาร์มซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายอู่ทองกาญจนบุรีตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี โดยร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาและหยุดทุกวันจันทร์นะครับ นี่แหละครับสวนกล้วยก็สวยได้ไม่แพ้ใครทีเดียว
นี่นะครับคุณผู้ชมบานาน่าฟาร์มก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะครับคุณผู้ชมท่านไหนถ้าหากว่า plan นะครับว่าอยากจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่าลืมแวะไปนะครับไปเช็คอินกันที่นู่นนะครับเพราะว่านอกจากจะได้จิบกาแฟชิลๆทานอาหารอร่อยๆกันแล้วนะครับยังได้ฟังเสียงนกร้องและเห็นทีมงานนะครับบอกผมว่าถ้าไปที่นู่นนะสามารถที่จะเดินขึ้นไปบนสะพานนะครับแล้วมองลงไปเป็นภาพมุมสูงเห็นสวนกล้วยเยอะแยะมากมายสวยงามมากจริงๆนะครับไปถ่ายรูปแล้วอย่าลืมนะครับเอามาโพสต์ผ่านช่องทางของโซเชียลด้วยนะครับเอาละครับเวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งกับรายการพารู้พารวยครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นมาพบกับเรื่องราวสาระความรู้ดีๆแบบชิวๆสบายๆวันนี้ผมอีกวันพจน์ธนาเพิ่มสุขและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ